ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Atomy จากเกาหลีสู่ประเทศไทยได้นำมาวางขายแล้ววันนี้ สวัสดีครับ ผมบอสเตชพัฒน์วันนี้ผมมาอยู่กับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Atomy มีทั้งหมด 4 เซตด้วยกันใน 1 เซตจะประกอบไปด้วย Deep Cleanser Peel Off Mask Foam Cleanser Peeling Gel 4ตัวนี้ใช้ยังไงมาดูกันครับ เริ่มจากตัว Deep Cleanser นะครับผมเป็นตัว Cleanser ที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ หรือแม้กระทั่งสิ่งสกปรกที่อยู่บนผิวหน้า ให้ออกมาในรูปแบบของไขมันที่เลือบไปตามผิวหน้าต่างๆ เมื่อเราเช็ดออกไปแล้ว หน้าคุณจะดูใสสะอาดมากขึ้นกว่าเดิมครับ อย่างต่อมานะครับผมก็จะเป็นโฟม cleanser ครับผมใช้ได้เหมือนกับโฟมล้างหน้าทั่วๆไปเลย แต่คุณสมบัติของเขาคือ เมื่อเรานำมาตีให้มันเป็นวิปครีม เนื้อสัมผัสของมันนั้นจะนุ่มละมุนกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่คุณเจอมาเลยครับ ต่อมาครับ Peeling Gel เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายไปแล้วให้ออกจากผิวหน้าทำให้ผิวหน้าของคุณนะครับผม ลดการสะสมของริ้วรอย และเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว เพื่อให้สภาพผิวหน้านั้นอ่อนวัยกว่าที่เคยเป็นครับ อย่างสุดท้ายเลยขาดไม่ได้เลย Mask of Peel Off Mask นะครับผม มีไว้สำหรับสร้างชั้นเนื้อเจลที่ลักษณะคล้ายกาว เมื่อเคลือบไปบนผิวหน้าแล้ว ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง จะแห้งเป็นแผ่นเหมือนกับใช้มาสก์ปกติ จะทำให้ผิวหน้านั้นนุ่ม ชุ่มฉ่ำอ่อนกว่าวัยแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ของ Atomy จากเกาหลีมาขายแล้วที่ประเทศไทย